CookLine X Premium Kitchen Cookware ความสนุกและเพลิดเพลินกับการทำอาหาร โดยใช้พลังงานน้อยลง ประหยัดเงินและประหยัดเวลา สามารถปรุงอาหารที่ยังคงคุณค่าทางโภชนาการ ดีต่อสุขภาพ หม้ออัดความดันอเนกประสงค์ขนาด 8 ลิตร มาพร้อมกับเทคโนโลยี interlock อัจฉริยะจากเยอรมัน ฝาล็อกแน่นหนาและปลอดภัย เครื่องชี้เตือนวาล์วนิรภัย บ่งบอกการปรุงอาหารแบบปกติ และการสร้างความดันสูงด้วยการปล่อยไอน้ำอัตโนมัติ เครื่องครัวออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้จับกระชับไม่ลื่นหลุด ตัวหม้อทั้งใบผลิตโดย Stainless Steel โครงสร้างพิเศษ 3 ชั้น เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน และถ่ายเทความร้อนได้มากขึ้นถึง 30% จุกฝาหม้อสามารถหมุนตัวปรับแรงดัน เพื่อปล่อยหรือล็อกไอน้ำตามที่ต้องการได้ การทำอาหารจึงดูไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป สามารถลดปริมาณน้ำมันในการทำอาหาร ทำให้ได้รับคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้น จึงเป็นการทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ด้วยเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะตัวของ Water Seal Design ช่วยป้องกันน้ำรั่วไหล และรักษาคุณค่าทางอาหารให้อยู่ครบถ้วน Single Piece Forming การออกแบบตัวหม้อและหูจับแบบไร้รอยต่อ ทำให้ปลอดภัยเวลาใช้งาน หูจับ2ชั้นวัสดุหนาทนต่อความร้อนได้ดี และมีคุณสมบัติป้องกันการลวก ตัวหม้อขอบมนรอบด้านออกแบบให้สามารถเทหรือรินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องครัวสามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย การทำความสะอาดจึงไม่ใช่ปัญหาของคุณอีกต่อไป CookLine X Premium Kitchen Cookware เพื่อนคู่ครัวที่ดีที่สุดของคุณ